สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ สำหรับมื้อนี้เนาะ ซ้อเขียวกะมาพาพี่น้องพบปะกับตัวเลขแนวทางของเลขสูตรพ่อสารวัตรมาเลยนะคะ ในเม็ดแรกนะคะ มาเด้องวดวังหันเข้าอยู่ มาชุดแรกสิละชนงวดเข้าอีหลีค่ะ ชุด 10 ตัวของพ่อสารวัตรมาจริงๆ นะคะ วังหันเข้า 09 ค่ะ พี่น้อง ตรงๆ ด้วยนะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะเอา DNA ให้เบิ่งเปรียบเทียบใส่กันค่ะ เอา ถ้าอยากเบิ่ง DNA เอาให้เบิ่งตอนนี้ก็ได้ อ๋อ DNA อยู่อีกเล่มหนึ่ง เดี๋ยวซ้อเขียวจะเฮ็ดให้เบิ่งไปสรุปตัวเลขแนวทางเทื่อเดียวเลยเนาะค่ะ แต่ตอนนี้มาคุยกันซะก่อน ให้ได้เวลาซะก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณสำหรับพี่น้องเอฟซีที่รอความหวัง ที่ไว้วางใจซ้อเขียวด้วยดีเสมอมา พ่อสารวัตรก็เป็นแรงบันดาลใจให้ซ้อเขียวด้วยดีเสมอมาเหมือนเช่นกันนะคะ พ่อสารวัตรเป็นคนดีมากนะคะ ซ้อเขียวเสร็จจากงานแก้บวงสรวงแก้บนแล้วก่อน ซ้อเขียวแก้บนแล้ว ซ้อเขียวจะเดินทางไปหาพ่อสารวัตรอยู่นะคะ ไปแท้แน่นอนค่ะ ซ้อเขียวบ่รอรีดอก ไกลปานใดเมืองอุบล อำเภอกุดข้าวปุ้นนี่พี่น้อง ซ้อเขียวบ่เคยไป ซ้อเขียวก็จะไป อยากมีรถยนต์ส่วนตัวไปเด้เนาะพี่น้อง มีรถตู้บ่บัดนี้พี่น้อง รู้จักแล้วอำเภอกุดข้าวปุ้น จากอุดรธานี อำเภอเพ็ญ บ้านซ้อเขียวนี่อยู่บ้านแพงศรี ตำบลสุมเส้า อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีนะคะ มีรถตู้บ่ลงไปบ้านอุบล อำเภอกุดข้าวปุ้นนี่ มีบ่ เพิ่นว่าไปทางกาฬสินธุ์เด้ เพิ่นว่าไกลว่าซั่น อีพ่อว่าเนาะค่ะ ซ้อเขียวกะได้ยินแต่พ่อว่า ซ้อเขียวบ่ทันเคยไปจักเทื่อ จะพาไปถ่ายทำ จะพาไปหาอีพ่อเนาะ พ่อบอกว่ามาเลย มาเลย คิดฮอดซ้อเขียว อยากเห็นซ้อเขียว โอ้ย เอฟซีซ้อเขียวอยู่ทางอุบลหลายค่ะ พ่อว่า ซ้อเขียวว่าซั่น ตอนนี้น่ะ มีแต่คนจ่มหาซ้อเขียวแล้วเด้อเดี๋ยวนี้ว่าซั่น <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีทางอุบลหลายๆ ค่ะ ซ้อเขียวไปหาพ่อสารวัตร มาแวะมาเล่นนำซ้อเขียวก็ได้เด้อค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ กำหนดเดินทางยังไม่มีนะคะ แต่เร็วๆ วันนี้แหละค่ะ เสร็จการแก้บนก่อนนะคะ กับศาลย่าก่อนนะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะเดินทางไปหาพี่น้องแท้แน่นอนค่ะ มีโอกาสก็มาเล่นนำซ้อเขียวเด้อพี่น้อง ซ้อเขียวกันเองสบายๆ ค่ะ มีหยังก็กินกัน มากินมาตุ้มมาโฮมกันเด้อพี่น้อง ซุ่มแซวกันค่ะ จะได้สัมผัสกับซ้อเขียวตัวเป็นๆ นะคะ คนตัวจริงผู้ฮ้ายผู้ฮ้ายในโทรศัพท์และผู้งามผู้งามดอกพี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าอยู่ หลายคนอยู่ย่องมา ในโทรศัพท์คือผู้งามแท้ว่าซั่น ก็เลยถามว่าตัวจริงงามบ่ โอ้ ก็ผู้งามดีล่ะว่าซั่น อุ๊ย ขี้หาย ขี่รถตากแดดหน้าเหลือหน้าดำซุมื้อซั่นดอกว่าเนาะค่ะ เอาไว้เจอกันเป็นๆ นะคะ สวยไม่สวยไม่สำคัญ อยู่ที่จิตใจเรารักกันและบริสุทธิ์ผูกพันซึ่งกันและกัน อยู่ใกล้อยู่ไกลก็เป็นญาติพี่น้องกันได้นะคะ ขอแค่ฮักกันแพงกันค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ เอาความจริงใจวัดกันค่ะ ขอบคุณพี่น้องทางไกลนะคะ ที่ถืกเลขกับซ้อเขียว 063 ที่ได้โอนปัจจัยมาซอยซ้อเขียวร่วมจ้างรำวงแก้บนศาลเจ้าย่า งวดนี้ซ้อเขียวจะจัดให้อีก ไผซอยซ้อเขียวผู้นั้นจะได้นำปังๆ เลยค่ะ ซ้อเขียวจะโทรเป็นการส่วนตัวเลยก็ได้นะคะ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็โทรมา พารวยไม่เคยแล้งน้ำใจ แบ่งปันกันทุกคนค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ใดได้นำก็คือเพิ่นมีผลบุญในการอุทิศส่วนกุศลร่วมกันมาเนาะ สร้างบุญสร้างกุศลมานำกันค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ นี่แล้วได้หน่อยได้หลายก็โอนมาซอยจ้างซอยวานกัน แม่นเพิ่นบ่บน ซ้อเขียวก็บน ก็มีสิทธิ์อยู่นำกันคือเก่าค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ เจ้าอยากได้เสริมบุญบารมีต่อ เจ้าก็อุทิศให้เพิ่น เจ้าก็มาเฮ็ดนำข้อย ข้อยก็สิอุทิศให้ ผู้ใดเฮ็ดนำข้อย ข้อยก็อุทิศให้ค่ะ บอกแม่ย่าค่ะ ว่าผู้นี้เด้อ ผู้นั้นเด้อ เพิ่นโอนตังมาซอย เพิ่นถืกเลขนำค่ะ ก็ดลจิตดลใจ ให้เพิ่นได้มีบุญพาวาสนาส่งได้มาหาแม่ย่า มาพบมาพ้อศาลเจ้าย่าเอาเอง ให้เพิ่นมีเงินมีทองได้มาหา ให้เพิ่นหลุดหนี้หลุดสิน ปลดทุกข์ปลดยากปลดแอกให้พี่น้องเพิ่นแหน่ เพิ่นตกทุกข์ได้ยาก คนผู้นี้ผู้นี้ ซ้อเขียวก็จะเว้าไปจั่งซี้สักต่อพี่น้อง ซ้อเขียวเว้าเป็นเป็น เรื่องหมู่นี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซ้อเขียวมองเห็นถึงความลึกซึ้งเลยล่ะพี่น้อง ค่ะ สื่อกันได้แบบบ่ธรรมดาค่ะ ตรงใดบ่แน่นแฟ้นกับซ้อ ซ้อเขียวบ่ซูนค่ะ แม้แต่องค์รักษาซ้อเขียวนี่ เขาสิมาลงคักๆ นี่ องค์รักษาซ้อเขียวนี่ดีเด้อพี่น้อง สาธุ องค์รักษาซ้อเขียวนี่เพิ่นแน่นอนอีหลี เทวดาองค์รักษาสังขารนี่ ดีค่ะ ขอบคุณเทวดาหลายๆ หยาดน้ำให้หมู่เหล่าเทวดาองค์รักษาสังขารเฮาเด้อพี่น้อง ยามเฮาทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องเรา ตระกูลเฮา เจ้ากรรมนายเวรเฮา ครอบครัวเฮา พี่น้อง หยาดโลด ที่แน่ๆ อย่าลืมตัวเรานะคะ เทวดาองค์รักษาในร่างกายเฮานี่ เฮาต้องหยาดต้องอุทิศค่ะ พี่น้องตกต่ำบันไดหนักๆ ตรากตรำเพียงใดก็ซ่าง ซ้อเขียวสบายใจขึ้นหลาย ตั้งแต่พ่อสารวัตรแนะนำสิ่งนี้มาค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ผู้ใดมีเวลาก็เฮ็ดค่ะ เชื่อบ่เชื่อซ้อเขียวบ่ได้ซีเรียส แต่ถ้าคุณทำได้แล้วมันดีค่ะ เขียวเว้าเรื่องชีวิตของเจ้าของแม่นบ่ นี่ล่ะมันเป็นผลดีที่ซ้อเว้าเรื่องชีวิตเจ้าของออกไป คนฟัง หนึ่ง เป็นประสบการณ์ สอง ซอยเป็นแรงผลักดัน สาม ซอยตักเตือนในเรื่องราวของซ้อเขียวนี่นะคะ คนที่ยังไม่ผิดก็เตือนไม่ให้ทำผิด คนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ก็สอนให้รู้เรื่องนี้นะคะ คนที่มีปัญหาเรื่อง นี้เรามีประสบการณ์แล้วก็แบ่งปันให้เขาได้เรียนรู้นะคะ เพราะว่าเด็กน้อยเกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็บ่ทันฮู้จักเนาะ ใจยังบ่ทันทุนค่ะ ผัวเดียวเมียเดียวเท่าซุมื้อนี้ค่ะ ซ้อเขียวนะ ย้อนความอดความทน ย้อนความฮักความแพงกัน ความเหลือโตนซึ่งกันและกัน คู่กรรมคู่เวรสิเป็นจั่งใดก็ซ่าง อยู่กันไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ค่ะ นี่ล่ะคือความเป็นจริง พ่อสารวัตรเห็นซ้อเขียวเป็นจั่งซี้ล่ะ พ่อสารวัตรก็เลยเหลือโตนค่ะ ที่ซ้อเขียวเว้าไปในเรื่องชีวิตของซ้อเขียว พ่อสารวัตรลาวมองเห็น มองเห็นถึงความเหลือโตน ความเมตตาต่อจิตต่อใจของพ่อสารวัตรลาวส่องสอดค่ะ พ่อสารวัตรเป็นคนสายบุญมากๆ นะคะ ค่ะ ฟังแค่น้ำเสียงนี่ก็รู้แล้วว่าไผมีสายบุญนะคะ จิตใจดีบ่ดีอยู่ที่น้ำเสียงด้วยนะคะ พี่น้องคะ ซ้อเขียวสื่อได้กับทุกคนนะคะ พ่อสารวัตรบอกว่าจั่งซี้ ซ้อเขียวติดกรรมอิหยังก็ซ่าง ให้ซ้อเขียวไปหยาดน้ำ 10 คุ 10 ถังนี่กะคุเฮานี่ คุน้อยคุใหญ่แล้วแต่อยากหยาด ถ้ามักน้ำหลายก็เอาถังใหญ่ มักน้ำน้อยก็เอาถังน้อย แต่ซ้อเขียวนี่เอาถังบักใหญ่เลย แล้วไปหยาดเนาะ มันค่อยได้หลายว่าซั่น เพิ่นว่าอย่าแพงน้ำ เวลาหยาดน้ำ หยาด 10 ถัง 7 วันค่ะพี่น้อง เฮ็ดต่อเนื่องเลย มันจะหลุดแบบค่อยเป็นค่อยไป จากหนักใจจะเบาอก เบาลง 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 เรื่องร้ายๆ ทุกสิ่งอย่างจะเบาออก เบาออก พี่น้องคะ บ่เชื่อลองเฮ็ดเบิ่ง ซ้อเขียวเฮ็ดมาแล้ว ซ้อเขียวก็เลยเชื่อค่ะ อันนี้ก็ขอแนะนำผลดีจากพ่อเพิ่นให้แนะนำมาทางซ้อเขียวเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นบุญเป็นคุณของครูบาอาจารย์อีกค่ะ สาธุ คุณครูบาอาจารย์อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน เจริญรุ่งเรือง อยู่คู่กันไป อยู่คู่กันมากับซ้อเขียวตลอดรอดฝั่งค่ะ คุณพ่อคะ ค่ะ สาธุ เงินไหลมา เงินไหลนอง ทองไหลกอง เงินคำแก้วให้ไหลมาคือน้ำแกง อย่าให้บก อย่าให้แห้ง ให้เหลือล้นแน่นอั่งในกระเป๋าเด้อพี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ มาสรุปตัวเลขแนวทางของคุณพ่อสารวัตรนะคะ ค่ะ คุณพ่อสารวัตรนะคะ หน้าอะไรเนาะบัดนี้ งวด 16 กุมภานะคะ คุณพ่อให้มานะคะ คุณพ่อสารวัตรให้มางวด 16 กุมภานะคะ ชุดเน้นบนอย่างเดียวเลยนะคะ นี่ ชุดเน้นบนอย่างเดียวเลยนะคะ มี 10 11 19 20 29 21 นะคะ 30 31 39 นะคะ 10 11 19 นะคะ 20 21 29 30 31 39 มีแค่สามหลักเองนะคะ มี 1 มี 2 มี 3 ค่ะ 10 11 19 หลัก 1 10 11 19 หลัก 2 ก็ 20 21 29 หลัก 3 ก็ 30 31 39 ค่ะ แล้วมาดูตัวข้างล่างค่ะ ตัวข้างล่างนี่คือจัดชุดบนชุดล่างค่ะ นะคะ สามารถมาได้นะคะ พี่น้องคะ ค่ะ พ่อจัดให้ตั้งแต่โค้งแรกเลยนะคะ 00 08 09 10 18 19 นะคะ อันนี้ก็ 20 28 29 เนี่ยค่ะ มันก็จะมาแบบนี้นะคะ หลัก 0 ก็มา 00 08 09 หลัก 2 ก็จะมา 20 หลัก 1 ก็จะมา 10 18 19 นะคะ หลัก 2 ก็จะมา 20 28 29 เหมือนกันนะคะ 00 08 09 10 18 19 20 28 29 เหมือนกันเลยนะคะ กับชุดบนมีสามตัวให้เลือกนะคะ มี 0 มี 1 แล้วก็มี 2 มี 3 นะคะ สำหรับชุดบนล่างนะคะ จะมีชุด 0 ชุด 2 มีชุดบนล่างนะคะ จะมีตัวเลือกให้อยู่หลัก 0 หลัก 1 หลัก 2 นะคะ ค่ะ จัดชุดเต็มก็ 00 08 09 10 18 19 นะคะ แล้วก็ 20 28 29 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ค่ะ พ่อสารวัตรนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะขึ้นติดแปะเด้อ ตัวอย่างมันน่ะ ดีเอ็นเอเก่า ซ้อเขียวจะแปะให้เบิ่งค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้น ไป ใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะ พี่น้องเอฟซีค่ะ ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ค่ะ สำหรับตัวเลขของพ่อสารวัตรงวดวันที่ 16 มก งวดวันที่ 17 มก เนี่ย <laughs> ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่อสารวัตรงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ ค่ะ ซ้อเขียวกับขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้เนาะ ค่ะ ไหนๆก็เห็นตัวเลขแล้ว ซ้อเขียวก็จะอำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ สาธุ เงินไหลกองทองไหลมา เงินคำแก้วให้ไหลมาคือน้ำแกง อย่าให้บกอย่าให้แห้ง ให้เหลือล้นแน่นอั่งในกระเป๋าสุผู้สุคน พี่น้องเอฟซีซ้อเขียวจงร่ำรวยและสุขีสมีมั่นสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ